สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เรามา เมนูผลไม้แล้วกันนะคะผลไม้ทำน้ำจิ้มแซ่บๆน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มนะคะพริกเกลือนะคะพริกพริกเกลือนะคะมีพริกป่น มีเกลือ มีพริกป่นนะคะ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง เราก็ มาจิ้มกับผลไม้นะคะแอปเปิ้ล กับฝรั่งนะคะฝรั่งนี่ก็เหมือนจะสุกแล้วนะคะเราก็เอามามาทำหมดเลยให้มันหมดนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะมา ทำกันเลยนะคะ นี่คือแอปเปิ้ลนะคะเราก็จะจะผ่าเป็นแบบนี้แล้ว เราก็จะต้องมีฝรั่งเราก็จะสับไปแล้วนะคะเราก็จะเอามาใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะ ชอบกินน้ำฝรั่งที่แบบไม่แข็งนะคะเพราะว่า ทำให้เราเคี้ยวง่ายถ้าแข็งๆเราจะเคี้ยวยาก นี่นะคะ เราก็ ฝรั่งเราก็ทำให้หมดเลยนะคะ อันนี้เราล้าง เรียบร้อยแล้ว น่ากินมาก สูงใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือว่าแอปเปิลเราจะไม่ปอกเปลือกนะคะวิตามินมันอยู่ในนี้นะคะ วิตามินเขาอยู่ตรงนี้เลย เราก็จะปอกเอาตรงช่วงเม็ดนี้ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ พริกเกลือนะคะ เขาจะเรียกพริกกับเกลือแต่นี่เราเรียกพริกเกลือจ้ะ นะคะ เรากินทั้งเปลือกนะคะ เดี๋ยวจะ ให้เห็นเป็นเปลือกเปลือกเลยเนี่ยค่ะ เป็นเปลือกเปลือกเพราะวิตามินมันอยู่ตรงนี้นะคะอย่าไปปอกเปลือกนะ นี่นะคะ ปอกเปลือก นี่ประมาณหนึ่งใบนะคะหนึ่งผล นี่ค่ะ ก็ใส่ใส่ไปแล้วกันเนาะ จัดให้มัน นี่เราเอาตรงเปลือกออกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำน้ำจิ้ม ผลไม้วิตามินนะคะแทนยาได้เลยจ้ะ คนป่วยไข้กินผลไม้เยอะๆนะ มันช่วยได้จริงๆเลยนะคะกินผลไม้เยอะกินผักผลไม้และน้ำ ทานน้ำด้วยดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ก็จะช่วยให้ร่างกายเราดีขึ้นได้เยอะมาก ค่ะ เราก็เอาช่วงนี้ทิ้งไป เรากินเป็น จะเน้นตรงเปลือกนะคะ นี่เหลือนิดหน่อยเปลือกไม่สวยนะคะฝรั่งอ่ะ ของ ไม่ค่อยช่วงนี้จะไม่ค่อยมีผลไม้มาขายเท่าไหร่นะคะ ช่วงโควิดเนี่ยนะคะเราออกไปไหนก็ลำบาก ซื้อมาเราต้องเอามาแช่น้ำก่อนนะคะในผลไม้ ป้องกันนะคะ แล้วเราก็มาทำ มาทำ พริกเกลือและทานได้เลยจ้า เราจะใส่ประมาณแค่ง่ายๆค่ะน้ำจิ้มง่ายๆเนาะไม่ต้องทำอะไรเยอะ เราเอาเกลือใส่ แค่นี้นะคะเพราะกินเค็ม ใส่ประมาณสักครึ่งหนึ่ง เราใช้น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนน้ำตาลทรายขาว เดี๋ยวก็ทานได้แล้ว ทำน้ำจิ้มง่ายๆ น้ำตาลทรายแดง ใช้สองอย่างผสมกันนะคะ เราจะใช้พริกป่น นะคะพริกป่นเอาช้อนก่อนนะคะคน นะคะ นี่ค่ะคนให้เข้ากันนะ เราก็จะได้อาหาร ใส่พริกป่นประมาณแค่นี้นะคะ เขียนว่าน้ำจิ้มพริกเกลือพริกป่นนะคะ เมนูผลไม้น้ำจิ้มพริกเกลือพริกป่นนะคะ แซ่บแซ่บ ไม่ แซ่บแซ่บแซ่บอร่อยเลยจ้า นี่ค่ะ เติมน้ำตาลทรายแดงอีกสักนิดนึงเพื่อไม่ให้เขาเค็ม เพราะน้ำจิ้มเค็มมากก็ไม่ดี ใครเป็น โรคก็เป็นไตเป็นอะไรก็กิน เค็มน้อยๆนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองเนาะไม่เยอะไม่เยอะค่ะไม่เยอะ เสร็จแล้วนะคะพริกพริกไม่ต้องเค็มมากนะคะ พริกน้อยๆแล้วไม่ต้องเค็มมาก เราก็จะปิดฝาเพราะเราจะไม่ใส่เค็มนะคะมีน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวพริกป่นเกลือ เกลือแล้วก็ปิดฝาไป เราก็จะ วันนี้เมนูผลไม้นะคะ ผลไม้แซ่บๆอร่อยไปเลยจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอปิดหน่อยนะคะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวหาถาดนะคะ ถาดเอามาใส่จ้ะ เมนูผลไม้ พริกเกลือ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ น่าทานไหมจ๊ะ แอปเปิ้ล ฝรั่งนะคะ แอปเปิ้ลฝรั่งนะคะเมนูผลไม้แอปเปิ้ลฝรั่ง พริกเกลือพริกป่นนะคะแซ่บๆอร่อยค่ะค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอปลอดภัยแคล้วคลาดจาก โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะคะค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ